ในนี้นะครับจะมีของที่ทุกคนต้องสุ่มลงไปนะครับโดยจับมันขึ้นมา ได้เบอร์อะไรครับได้เบอร์อะไรครับได้เบอร์อะไรครับเขาเปิดมาเป็นเปิดมาเป็น สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับและตอนนี้ข้างหลังครับเราอยู่กับบ่ออาร์กติกจากขั้วโลกใต้ครับผมนะครับซึ่งบ่อนี้ครับผสมไปด้วยของรางวัลมากมายครับผมแล้วก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนว่าจะได้อะไรนะครับซึ่งในวันนี้ครับพิเศษมากๆผมได้ของชิ้นหนึ่งมาครับที่โคตรภูมิใจนำเสนออันนี้นะครับได้มานะครับ นี่ นี่
เฮ้ย
มันเป็นขนมปังที่ผมอ่ะขอจากทางฟาร์มเฮาส์มาแล้วเขาก็ส่งมาจริงๆนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่มีขายนะทุกคน
ไม่เคยเห็นมาก่อน
เป็นรสชาติที่เดือดมากๆนะครับขนมปังนี้เดี๋ยวผมขอขอแกะมันหน่อยนะฮะ โหนะครับ เป็นขนมปังที่รสชาติเดือดมากๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ แกะเลยครับ อืม
เป็นอะไร
อืมนะครับมาใหม่นะทุกคน นะฮะ
นี่ว่าเขาจะกินตรงนี้บ้างไหม
โห
มันมีสีสีอะไร
เออสีเริ่มแปลกมากเลย
มันเป็นอ่าบัตเตอร์สกอตนะครับขนมปังบัตเตอร์สกอตโหทุกคนดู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 สีไปนะทุกคน อือโห
โอ้ย อ้าวนิ่มป่ะครับ
ละมุน โห
กินกินเปล่าเลยเหรอพี่
อย่างนี้อร่อยเลย
เพียว
อย่างนี้เดือดเลย
อ่ะแสดงว่าผมได้กินทุกคนเลย
ๆได้กินอยู่แล้วมีตั้งหลายแผ่น
อยากกินด้วย
เขาไปเลยเนี่ยเราได้มาไม่เยอะ
ก็แบ่งคนละแผ่นพอ
ไม่พอไม่พอ
ยัง
ไม่พอ
ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดกิน
เดี๋ยวจะชิงขนมปังอันนี้กันครับบัตเตอร์สกอตมาดูกันว่าใครจะโชคดีที่จะได้ลิ้มลอง
พี่พี่ก็ไม่ควรมากินตรงนี้
ได้กลิ่นเลยอ่ะ
ต้องบอกว่ามัน rare มากๆเพราะว่ามันยังไม่มีขายทุกคนมันยังไม่มีขายแล้วเราได้มาก่อนทุกคน
มันน่ะดูนุ่มมากเลยแบบพี่พี่เคี้ยว
เอ อ
นุ่มนุ่ม
แลขี้งกแหละ
อยากกินใช่ไหม
อยากกินครับ
นี่แบบแผ่นเท่านั้น
เหลือหกแล้วพี่บี้กินไปสองแล้ว
เหลือหก
เดี๋ยวผมขอ
อ้าวอ้าวไม่ได้แจกเลยเหรอ
อืม ยังเราต้องเล่นเกมกันนะเราต้องเล่นเกมกันทุกคนมานะครับในบ่อนี้ครับบ่ออาร์กติกนะจากขั้วโลกใต้ตะวันออกเฉียงเหนือนะทุกคนในนี้นะครับจะมีของที่ทุกคนต้องสุ่มลงไปนะครับโดยจับมันขึ้นมาแล้วเราจะมีของให้แน่นอนนะครับรางวัลใหญ่ของเราคือบัตเตอร์สกอตนะครับแต่ถ้าไม่ได้เรามีรางวัลปลอบใจอ่า มาเพื่อให้เป็นบ่ออาร์กติกครับใส่ของประจำอาร์กติกครับผมน้ำแข็งครับมาอ่าอ๋อ
โอ้ ก้อนเบลเลอร์เลย
ลงง่ายๆไม่ได้ครับลงง่ายๆไม่ได้
กระโดดลงไปนิด
ติดน้ำแข็งพ่อผมต้องได้กินฟาร์มเฮาส์พ่อผมต้องได้
เอามาทุกคนมาใครจะเอาก่อนนะครับเราเริ่มก่อนครับผมอ่ะมาเอาเลย
มันเจ็บ
เอาเลยเอาเลย อ้าว มาเจอไหมเจอไหม
ไอ้มาก็ชอบแกล้งว่ะ
หาหาไข่ให้เจอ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 หาไข่เอ้ยเจอแล้วนี่ก็ก็เปิดเปิดเปิดเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรอย่านิ่งนิ่งศูนย์ศูนย์เฮ้ยศูนย์ศูนย์นั่นคือขนมปัง บัตเตอร์สกอต โอ้ยคนแรกนะครับ
กระต่ายกำเต่าด็อกเด็ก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 
ได้เลยได้เลยโอ้ยโห
นี่บอกเลยนะว่าหาซื้อที่นอร์เวย์ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่มีในมีในเมืองไทยก็หายากแล้ว
อ่า
ล้างมือก่อนละกัน
ไกลไกลไกล ผมจะบอกนะครับว่าคลิปล็อกห่อฟาร์มเฮาส์ที่มันมีสีมันมีความหมายทุกคนสีแดงคือวันอาทิตย์ใช่ป่ะจันทร์สีเหลืองใช่ป่ะวันอังคารสีชมพูสีแต่ละสีก็คือวันผลิตนะทุกคน
ไอ้มาร์คเฉยก่อน
ผม ได้ได้เลยไหมครับ
แล้วอ๋อโอเคนะครับ
โอ
โอ้
ไอ้มาร์คจะยกให้กูเหรอ
ให้ผมกินได้เลยไหม
กินได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยเลยเลย
มามาถึงขึ้นได้เลยใช่ไหมพี่
ขึ้นขึ้นได้เลยขึ้นมา ควรขึ้นมาตั้งนานแล้ว
โหดจริง เล่นเลือดเลย
หวาน
หวาน
หอม
หอม
นุ่ม
นุ่ม
ไอ้นี้ก็เรื่องจริง
พี่บอกแล้วมันเดือดมากมันเดือดมาก
ไอ้ผมไม่เคยกินขนมปังอย่างนี้มาก่อนเลยเดือดจับเลยแต่หนาว
เดือดแต่หนาวคืออะไรวะ
โอ้ยคนแรกได้กินเลยนะครับโหสุดยอดไปคนต่อไป
ไปต้น
คนต่อไปมา เอาต้นไป ไปโอ้โหไปโอ้โหมาแล้ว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 โอ้โห เร็วเร็วดิ
โอ้ยอยู่ไหนวะ
เร็วดิเร็วดิเร็ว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 เจอป่ะ
ไปเร็ว
เจอป่ะ เจอป่ะเจอป่ะเฮ้ยเจอทางทางนู้นทางนู้น
ไม่ได้ไม่ได้
มันมีสกอตเทปแปะข้างๆเปล่า
ไม่มี
เอาไม่มีไม่ได้เอาใหม่
เจอแล้ว
เดือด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 เฮ้ยได้แล้ว
ทางนี้มาทางนี้
หันทางนู้นดิ
โอ้ย
ที่ได้คือหมายเลขสี่ครับผม
สี่
อ่าอดได้ฟาร์มเฮาส์
อ่าหมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่โอเคแปรงสีฟัน โอเคแปรงสีฟันนะครับ
โอเค
เออนะครับ
โอ้อดกินน่ะ
โอเคได้แปรงสีฟันนะครับเข้าถึงทุกซอกฟันนะครับผมนอกจากจะได้รางวัลชมเชยนะครับเรายังได้รางวัลพิเศษนะครับซึ่งจะอยู่ในกระติบนี้โอเคดี จับออกมาเป็น
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า โอเครางวัลพิเศษครับคืออะไรแต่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 
อะไร
ก็กินเสร็จแล้วก็แปรงฟันได้เลย
เออ ลดกลิ่นนะครับ
อุ้ยขนมปังก็ไม่ได้กิน
เนี่ย
แถบแถบแถบ
โอ้
เฮ้ย
แปรงฟันต่อแปรงฟันต่อ คนต่อไปเลย
วรรณกร
เราเราต้องมาแป๊บนึงโอ้ โอ้ โอ้ ใครผลักพี่เขาเนี่ย
จนกว่าจะเจอ เจอยัง
ศูนย์ศูนย์
เอา
ไม่มีสติกเกอร์ไม่มีสติก
อันนี้มันมีสติ๊กเกอร์
เออมันเลขศูนย์นะ
เกอร์
ไม่มันอันเดิมเปล่า
อันเก่า
อันเดิมอันเดิมอันเดิมหาใหม่หาใหม่
อ้าวอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวมีปะวะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะไรฮะอะไรฮะห้า ห้าห้าห้าครับห้าห้าหมายเลขห้าครับโอเครางวัลปลอบใจหมายเลขห้าดินสอลิตทีทูบีโอเค
ไม่เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เอา นี่นะครับแจ็คพอตแจ็คพอตนะครับแจ็คพอตอ่ะจับหนึ่งอย่างครับ
เออ อะไรอ่ะ
สิ่งที่ได้คือน้ำมะนาวโอเคน้ำมะนาวจัดไป
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวแต่
ไม่เปรี้ยว ห้ามเปรี้ยวพี่กรณ์
ห้ามห้ามห้ามเปรี้ยวห้ามเปรี้ยวห้ามเปรี้ยว
โหเปรี้ยวเต็มๆเลย
อี
โอ้โหโชว์เหนียงเลย
ถ้าพี่เมย์บอกให้กินจะกินไหม
มาเหรอขอเดี๋ยวหมด
แข่งกันลุยเองเลยครับ
เดี๋ยวหมดก่อน
หนึ่งสองสาม
ไป ตาตาดาดาดาตาตาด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 า
ใครอยู่ไหนวะ
มันซ่อนอยู่อ่า
เฮ้ยได้แล้ว ได้เฉย
เขาจะได้อะไรจะได้อะไร
ถ้าหนูได้ก็ไม่มีใครมีหวังแล้วนะ
ก็ได้ปลาร้าไง
ไม่ได้
อ้าวโอเคเบอร์หนึ่งนี
เอามาทำอะไร
่ นะครับ
เนี่ยฟาร์มเฮาส์
ตัวแทนฟาร์มเฮาส์
ใช่
โอเคจับครับจับ แจ็คพอต ได้เป็น
น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศ
เป็นอันเดียวที่กินได้พี่พี่
ไม่ไม่เขาได้กินเราจะอ้วกทำไมอ่ะ
เป็นอันเดียวที่กินได้ในนี้
แสบเลย
จริงเหรอ
แสบเลย
สภากำแพงพุ่ง
อืมคนต่อไป เลย
แมท
จะแพ้
หนาวหนาวหน่อยหนาว ไอ้ไอ้เต้นหนาวหน่อยหนาว ไอ้มาฝาเต้น
เจอไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วเบอร์ที่ไหนเบอร์สองเบอร์สองไม้ช็อตยุงนะครับโอ้โหแจ็คพอต
เอาล่ะ
น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศครับผม เออเออ
มันจะแย่
โอ้โห
เอาให้หนักเอาให้หนัก
เอา
โอ้ย จะเอาให้กูตายเลยเหรอเอาแค่สนุก
เอาดิเอาแล้ว
เจอยัง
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 แล้วเนี่ยผมไปฆ่าใครตาย คุณเบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สามชุดเครื่องเขียน
โคตรคุ้ม
แจ็คพอตครับผม
อะไรอะ
อะไรอะ
ครับ
มะนาวน้ำมะนาว
ช่วงต่อไปพบกับรายการทำเองโดนเอง เขาไม่เยอะเปรี้ยวไหม
ไม่รู้สึกแล้ว
พูดไปชักแล้วโอเคคนต่อไป
ตอนนั้น
หน่วยซิลครับหน่วยซิล
เดี๋ยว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 
จับป่ะ หนาวไหม
อุ้ยหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วโอ้
เออ เบอร์ที่ได้คือ
หนาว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 เฮ้ย
เบอร์ศูนย์ อ่ะครับมา
มาครับพี่
หนึ่งอันหนึ่งอัน
อุ้ยตั้งกี่ชิ้นนี่
นี่ไหมครับเลยนะ
อ๋อ
มาร์คเล่นซะเปียกไปแล้ว หอมครับ อุ้ยหนาว
นึกว่าอร่อย ฉีกว่ะ
อร่อยจริงนะ ไม่มีใครแย่งใจ
ติดคออร่อยครับทุกคนไปลองดู ปฐมพยาบาลก่อนครับ
พูดดิว่าเข้าได้ไหมหมูน้ำเนี่ย
เอาหาหาหา
กูหังก็ว่าออกหายใจไม่ออก
เออโอเค
อย่าดำน้ำอย่าดำน้ำ
คนสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้ไง ใครหนีอะหมา
เฮ้ยผมบังผมบังผมบัง
เออเออ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่ะ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่ไม่ ไม่ไหวแล้วว่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เจอไหม
ไม่เจอครับเฮ้ยเพื่อขนมปังขนมปังเจอแล้วเจอแล้วไอ้
เพื่อขนมปัง
ไอ้แม่มึงใส่ไปจริงๆวะเนี่ยพี่ผมหายากจัง
คนสุดท้ายก็อย่างนี้แหละ ไม่มี
ไม่มี
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่ะ เจอแล้วไอ้ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่พี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอาครับได้เบอร์อะไรครับได้เบอร์อะไรครับได้เบอร์อะไรครับเขาเปิดมาเป็นเปิดมาเป็น อ้าวหายเลย โอ้มันหลุดเอ้ย เฮ้ย ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายอ่ะเท่ชิ้นสุดท้ายโอ้ย
หอมอ่ะ
นุ่มมากเลยครับอืม
อุ้ยหอมมาก
ถ้ากัดตรงนี้จะจะนุ่มมาก
หอมทะลุแมสอ่ะ
ใช่ อืมอุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยจังเลยอ่ะ
เผื่อคนญี่ปุ่นดูอยู่
พูดเลยนะ รู้ไหมว่าเราสามารถยัดทั้งหมดเนี้ยเข้าในปากเราได้ทีเดียวเลย
ไม่เชื่อหรอก
ดูช้าๆนะ อืม
โตในโคหกได้ไงวะ รอดไปได้ไงวะ
เป็นไงบ้างต้องใช้เวลาแค่นิดนึง
เออ
นุ่มไหม
เกิดมาโตขนาดนี้ได้เลยอ่ะนุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มมากเลย
หืม
ก็หมดไปแล้วครับผมกับฟาร์มเฮาส์บัตเตอร์สกอตครับผมอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าผู้โชคดีหน่อยครับ
นี่ครับ
นี่ที่ได้ลิ้มลองนะครับ
อร่อยจัด
นะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยต้องไปซ้ำแน่นอนครับผมเพราะว่ามันอร่อยมากครับก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ครับจะวางจำหน่ายครับผมนะหรือถ้าใครขี้เกียจไม่อยากออกมาข้างนอกครับผมก็สามารถสั่งแบบฟาร์มเฮาส์เดลิเวอรี่ได้ครับโดยที่ยอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปครับเขาก็จะมาส่งฟรีถึงที่บ้านครับสามารถสั่งได้โดย ไลน์ แอดฟาร์มเฮาส์ไทยครับผม
แล้วผมอยากกินวันนี้อ่ะ
หมดแล้ว
มันหมดแล้วนะฮะรออีกทีคือวันที่หกครับผม
ผมกินได้เรื่อยๆอ่ะถ้ามีอีกอ่ะ
กูกินได้เรื่อยๆเหมือนกันกินแข่งกูไหมล่ะ
กูกินได้ทั้งอาทิตย์อ่ะ
กูกินได้ทั้งเดือนเอา
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เขาเลี้ยงไม่ได้เขามากลับรถ
อ๋อเขาไม่ได้มาหาเรา สวัสดีครับพี่ อ๋อ
แล้วไหนบอกมีห่อเดียว
ไม่หมดแล้วคันนี้
โอ้โห ทั้งหมดนี้เลยเหรอฮะ
หมดนี่เลยครับ
โอ้โห โคตรเจ๋ง
ขอได้ไหมพี่อันนี้
เอางี้แจกทีมงานเลย
แจกทีมงานแจกทีมงาน
โอ้เดียวเลยโอ้โหไปแล้วโอเค แบ่งกันแบ่งกันคนละ
แจก
หอมทะลุจริงๆว่ะอันนี้
โอ้ยได้สองอัน
ได้สองอันได้สองอัน
ขอบคุณมากเลยพี่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ที่มาช้าเป็นนิดเดียว เปียกหมดแล้ว
ทั้งหมดขอบคุณมากจัดใหญ่มากครับฟาร์มเฮาส์ขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมครับมีวางจำหน่ายครับที่เซเว่นในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ครับไปหากินกันครับผม